มาเริ่มกันเลยครับ รถคันนี้คือ ZEEKR 9X 2026 รุ่นที่สร้างมาเพื่อท้าทายตลาด SUV Hybrid ระดับหรูทุกจุดออกแบบมาให้ผู้ใช้ว้าวตั้งแต่แรกสัมผัส เรามาทัวร์ภายในภายนอกประสิทธิภาพพร้อมราคาประเมิน แล้วผมมาจัดเล่าความโดดเด่นที่อาจทำให้มันเป็นดาวเด่นในวงการรถไฟฟ้าไฮบริดไทยในอนาคต เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะรู้สึกถึงความพรีเมียมตั้งแต่แรก เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงมีการออกแบบ2+2+2 ที่นั่ง 3 แถว ให้ความสะดวกสบายพร้อมวิวแบบยนตรกรรมชั้นสูง เบาะแถวกลางสามารถปรับเอน Zero Gravity พร้อมที่วางแข้งเพิ่มเติมให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายในทุกชั่วโมงของการเดินทาง ภายในตกแต่งด้วยเส้นสายเรียบหรู ใช้หน้าจอดิจิทัลทั้งชุดมาตรวัดและจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ พร้อมฟังก์ชันเชื่อมต่อล่าสุดและระบบชาร์จไฟในรถ V2L V2V เพื่อให้สามารถจ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกได้ งานประกอบภายในทำได้ประณีต แผงควบคุมลอยตัวชายขอบโครเมียม และ ambient light ที่ปรับสีได้หลายโทนช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในทุกค่ำคืน ออกมาดูภายนอก ZEEKR 9X มีตัวถังขนาดใหญ่โปรไฟล์ทรงพลังด้านหน้ามีไฟ LED ดีไซน์ล้ำพร้อมกระจังที่ออกแบบให้โดดเด่นแบบเรียบหรู ตัวรถยาวถึงเครื่องหมายตัวหนอน 5,239 มิลลิเมตร กว้างเครื่องหมายตัวหนอน 2,029 มิลลิเมตร และสูงเครื่องหมายตัวหนอน 1,819 มิลลิเมตร พร้อมระยะฐานล้อยาวเครื่องหมายตัวหนอน 3,169 มิลลิเมตร ด้วยขนาดนี้มันมีpresence สูงขณะที่เส้นสายบนตัวถังออกแบบให้ดูลื่นไหล แต่แฝงความแข็งแรง ล้อฟอจอ 22 นิ้วขัดเงาให้เงาสะท้อนสูงเพิ่มมิติความล้ำ ประตูกว้างเปิด 90 องศาช่วยให้ผู้โดยสารขึ้นลงง่ายโดยเฉพาะแถวหลัง ด้านอื่นๆ เช่นมือจับประตูแบบซ่อน กระจกมองข้างดีไซน์ลู่ลมช่วยให้อากาศผ่านได้ดีลดเสียงลมในความเร็วสูง ด้านประสิทธิภาพ นี่คือจุดที่ ZEEKR 9X 2026 ทำให้หลายคนต้องหยุดดู ใช้ระบบ Plug-in Hybrid PHEV ผสานเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรแบบเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวนหลายตัวเพื่อให้กำลังสูงสุดรวมขึ้นถึง เครื่องหมายตัวหนอน 1,381 แรงม้า หรือประมาณนั้นตามสเปคที่เปิดเผย รุ่นที่แรงมากลุ่นหนึ่งใน SUV Hybrid ZEEKR เคลมว่า 0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายใน 3.1 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่เครื่องหมายตัวหนอน 240 กิโลเมตร ชั่วโมง ในโหมดไฟฟ้าเต็มระบบ ใช้แบตเตอรี่ รุ่นที่ใช้แบต 70 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้สูงสุดเครื่องหมายตัวหนอน 302 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่นแบตเบส 55.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็ให้ระยะทางที่ไม่น้อยเช่นกัน จุดเด่นคือระบบไฟฟ้าแรงดันสูง 900V ที่ช่วยให้การชาร์จเร็ว จาก 20%ถึง 80%ใช้เวลาเพียงเครื่องหมายตัวหนอน 9 นาที ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากสำหรับรถไฮบริด นอกจากอัตราเร่งและแบตเตอรี่ระบบช่วงล่างก็น่าสนใจ ใช้ระบบ Air Suspension แบบ 2 ห้อง Dual Chamber Air Suspension พร้อมระบบความหนืดปรับค่าและเสถียรภาพ 48V ที่ช่วยรักษาความนุ่มนวลในทุกพื้นผิวถอนอนอ โหมดขับขี่หลายแบบ Comfort Eco Sport รวมถึงโหมดพื้นผิวเช่นหญ้า หิมะ โคลนและอื่นๆ ช่วยให้รถพร้อมลุยทุกสภาพเส้นทางได้อย่างมั่นใจ มาถึงราคาประเมิน ตอนนี้ Zeekr ยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการสำหรับประเทศไทยหรือโซนเอเชียหลายประเทศ ในจีนคาดว่าจะตั้งราคาต่ำกว่า 100,000 ดอลลาร์ USD สำหรับรุ่นเริ่มต้นซึ่งถ้าแปลงเป็นเงินบาทอาจอยู่ในช่วงหลายล้านบาท ขึ้นกับภาษี ค่าขนส่ง และอัตราแลกเปลี่ยน แต่ถ้าเข้ามาจำหน่ายในไทยราคาน่าจะสูงกว่านี้มาก เนื่องจากภาษีนำเข้า และ